ดามาบอกเอาออกพรรษาในพรรษาก็สีปิดสีแปดทั้งพรรษา
โอ้ครับป่านนี้คือสิบ่สวยเนาะปูเนาะ
มาตุยที่มันก็สิ
งวดนี้มันเป็นงวดสิออกพรรษาเนาะปูเนาะ
มันก็ออกเลยเนี่ย
เราออกพรรษาแล้วพอดีตัววันที่หนึ่งเนาะออกพรรษา21นี่เนาะก็ได้
ออกแล้ว ออกพรรษามือฮื้อนี้
ครับ
มันว่าเขาในพรรษาก็สินี่ที่ก็คือ ก็ว่าเขามันก็เขาจะทั้งไกลมันก็ถือแน่น้ำโยผู้เพิ่นสิหูจักแนวทางน้ำปูนะ
ครับ
ผู้บอกตัวเดียวจังซี่เพิ่นก็สิถือหลายอยู่ดอก
ซื้อขึ้นซื้อลงเอาบอกปู
ก็พิจารณาเอา
ก็ ส่วนมากก็
ส่วนมากมันสิเป็น8
คือ
9
งวดนี้บอกปู
มันหันมันคืนอ่ะ
โอ้ถ้ามันขึ้นเป็น89ผู้ให้
ให้7 9
79โอ้ ตัวเดียว
แต่มันว่าอยากบอกตอนนี้ถ้า8 9ให้โยม คิดเอารวดพิจารณาเอารวด
โอ้ปูบอก79ตัวเดียวที่ปู79ตัวเดียวลอนๆเอา
7 9เตือนร้อน
มาจังไดปู
บอกกัน
79 นี่ครับ
ก็คือ มองนี่ละ เทวดาน่ะบอก
เทวดาบอกที่ปู เพิ่นมาบอกจังไดเนาะปู เทวดาเพิ่นมาบอกเป็นโตเลย
7 9ก็ธรรมดาเนี่ยก็ว่าธรรมดาก็ว่ากันอยู่นี่ละ
บอกเป็นโตเลยมันบ่ปู
7 9
โอ้มาบอก
ตัวเดียว
79ตัวเดียววะเนี่ย
ก็ว่ายังสั่นละ
ครับตัว
แต่ที่ว่าเสือมาแดง
79งวดนี้บอกปู
7 9ตัวเดียวมานี่หรอก
งวดวันที่1พฤศจิกายนนี่เนาะ79ตัวเดียวแขนตัวนี้
เดี๋ยวพอเปลี่ยน
79ตัวเดียวโคโลพี่น้อง
79
ว่ามันคือกันนั่งสมาธิเครื่องขึ้น ถือว่าดีนี่ล่ะ
ซื้อขึ้นซื้อลงเอา
ก็พิจารณาเอา
เด็กเราเป็นจันน่ะ
ร้อนมากอย่างนี้แต่ละเด็ก
เลขปูสิขึ้นสิลงเนาะ
ตัวเดียวโคโลเหลือเลยปู
มันจะขึ้นเดี๋ยวมันจะเป็นอันเดียวว่าแบบอันผู้เป็น โยมมันก็คือ8 9เขา7 9 8 9พอนี้ แต่เป็นพระมันจะเตรียมจักหน่อย ว่าบักกลับมันกลับมาอย่างสินะ
อ๋อครับ
ตัวเดียวโคโล
เป็นตัวเดียวโคโลโลด7 9ตัวเดียว
นี่แล้วโยม ญาติโยมเพิ่นมักจังซี่ล่ะปูมักโคโลนี่แล้วก็โป้งรถนี่
ก็ถือแต่ก็ หันผู้หวังสิก็คือ สิบ่ค่อยพลาดมันสิขึ้นแต้มหนึ่งลงแต้มหนึ่ง ก็คือมันสิบ่กลับมันเถอะ
สมมติว่า
ครับเลขบ่กลับมันบ่ปูเลย
มันสิ 6 9 8 9 จังซี่โลดเนาะ
เลขปูนี่สิเป็น 69กับ 89 แค่นี้
ว่างมันก็ได้
แม่นบ่ปูนี่
แต่ที่แม่นั่นตัว1 พฤศจิกายน79ตัวเดียวนะโยมนะ
เอาไว้จั่งซี้บัด อยากได้หลายให้ซื้อหลายปูว่า
ว่าถือแค่เครื่องหัว
ตัวเดียว
แต่ ว่าอยากบอกตอนนี้ถ้า89ให้โยม คิดเอารวดพิจารณาเอารวด
โอ้ปูบอก79ตัวเดียวที่ปู79ตัวเดียวร้อนๆเอา
79ตัวเดียวร้อน
มาจังไดปู
บอกกัน
79 นี่ครับ
ก็คือ มองนี่ละ เทวดาน่ะบอก
เทวดาบอกที่ปู เพิ่นมาบอกจังไดเนาะปู เทวดาเพิ่นมาบอกเป็นโตเลยบ่
79 ก็ธรรมดาเนี่ยก็ว่าธรรมดาก็ว่ากันอยู่นี่ละ
บอกเป็นโตเลยมันบ่ปู
79
โอ้มาบอก
ตัวเดียว
79ตัวเดียววะเนี่ย
ก็ว่ายังสั่นละ
ครับผม
แต่ที่ว่าเสือมาแดง
79งวดนี้บ่ปู
79ตัวเดียวมานี่แล้ว
งวดวันที่1 พฤศจิกายนนี่เนาะ79ตัวเดียวแขนแขนตัวนี้
เดี๋ยวพอเปลี่ยน
79ตัวเดียวโคโลพี่น้อง
79
ว่ามันคือกันนั่งสมาธิเครื่องขึ้น ถือว่าดีเลยล่ะ
คือลงเอา
ก็พิจารณาเอา
เด็กเราเป็นจันน่ะ
เรื่องมากเป็นอย่างนั้นแต่เด็ก
เรียกปูสิขึ้นสิลงเนาะ
ตัวเดียวโคโลแล้วเลยปู
มันจะขึ้นเดี๋ยวมันจะเป็นอันเดี๋ยวว่าแบบอันผู้เป็น โยมมันก็คือ89เขา79 89พอนี้ แต่เป็นพระมันจะเยี่ยมเยี่ยมจักหน่อย ว่าบักกลับมันเป็นกลับมาอย่างสินะ
อ๋อครับ
ตัวเดียวโคโล
เป็นตัวเดียวโคโลโรด79ตัวเดียว
นี่แหล้วโยมมันญาติโยมเพิ่นมักจังซี่ล่ะปูมักโคโลนี่แล้วก็โป้งรถนี่
ก็ถือแล้วก็ อันผู้หวังที่ก็คือ ที่ว่าค่อยพลาดมันสิขึ้นแต้มหนึ่งลงแต้มหนึ่ง ก็คือมันถือว่ากลับอย่างนี้หรอก
สมมติว่า
พระอันก็ต้องได้แบบนี้ เพราะเหมือนเงินสุบาทสุดถึงเลยนะ เนี่ยมันก็มีมา <laughs> เนี่ยช่วงเหมือนกับเหมือนอีก อัน เวลา79ตัวเดียวร้อนร้อน ให้คิดเอาพิจารณาเอาอันจะพูดได้พิจารณาดิเงียนไว้ดิ
ปูบอกให้โยมเพิ่นฟังนะว่าเลข79นี่ปูได้มาจังไดครับ
ก็ได้มาคือ เทพที่ อยู่นี่ละโยกอันที่เป็นว่าวัดเก่าท่าน อยู่ใกล้ๆเฮานี่ละว่าดงพระธาตุอีหยังนี่ละ
โอ้ดงพระธาตุ
ดงพระธาตุเป็นวัดเก่าบ่ปู่
ว่าสิ
เพิ่นเป็น
ปู่ไป
หาไปอยู่นี่ละ
อัน
ไปทุ่งมืออยู่หั่นน่ะ
นั่งเอาไปไปนอนไปพักอยู่พุ่น
เป็นช่วงกลางคืนหรือกลางวันเนี่ยผู้ที่
กลางเว้น
โอ้นิมิตกลางเว้นเลยตัวนี่
ถ้าว่าสิไปเห็นเดินกันรถไม่มีรถก็เลยไปจอดนั่นอีดินเล็กๆน้อยๆจังซี่นะบ่ได้รับด้วยนี่
เลยเอ็นปูไปเอ็นว่าจะไหม
บ่ได้รับด้วยนี่ ไปเอ็นสูบยาม้วนหนึ่งก็เข้ามาพี่นะ
เขามากระซิบใส่หูเลยบอกปู
จะไปจุดธูปที่6 ดอกนั่น
อ๋อเทพเพิ่นก็เลยมาบอก ปูจุดธูป16
เป็น
ดอกเนาะจุดให้เทพ เทพเพิ่นก็เลยมาบอก79
79
คือคักแต่เนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ที่ว่าตุ่มห้าม
คักว่าคักกะพิจารณาเอา
ครับพรรษาก็ออกแล้วบางนึงมันข้าพรรษาบ่นี่ปู
มันข้าวันษามันสิเป็นนั่นนั่นทางพรรษาตุยก็ตุยอยู่ตลอดเนี่ย
เลขออกแล้วอันใดบ่ทันออก
เอามือเลขออกมันออกพรรษาแล้วเด้
เอาพรรษาแล้ว
เลขออกหลังพรรษา
นะ เอาหลังพรรษาเขาว่าเรียกกูเป็นยังสั้นละ
จ้า ตะกี้เลข
เขาก็เขาว่าพรรษา เขามันที่เขาไม่ต้นงวดนี่ว่าเขามันจะออก
แต่ว่าเขาพรรษาเลขปู่บ่เข้าเนาะ
มันว่าเขา
เพราะว่าเราว่าถ้าเลขเล่านี่ถ้าเขาพรรษาถ้ามันเขามันสิเขาสู้วัดตั้งแต่ต้นพรรษาจนออก
ทุกงวด แต่เนี่ยมันก็จะงวดอันนี้ มันสิตุยปีตุยแปด
ครับบัดนี้ออก
ว่าเป็นหก
แล้วออก
พรรษาสิ
งวดแล้วบ่
เงากำลังทุกงวดด้วยนะ
สู้วัด
หกงวดทุกงวด งวด70นั่นก็ออก71
ก็
มันสิเป็นแบบนั้นเลขเล่า
เด็กมันสิออกน้ำก้น
งวดบางหัน
งวดว่าหันให้
อันก็เก้าเล่าใหาย93มันก็ออก83 38เป็นน้ำสั้น
หัน
เล่าใหาย93 นะ
หันก็ 48 58มาออก38
เลขเล่าเป็นแบบนั้น
ตัวจากกันเลยดิ
ผู้เพิ่นซื้อถือเป็น
คือผู้ถือก็คือพวกที่เคยตามเคยถือแต่ก่อน
ผู้เป็น เพิ่นสิจับเอาตัวนี้
คือทั้งไก่
ขึ้นลง
ก็คือเองนั่งเยอะอันนั้นกะบี้เนี่ยเอาเงินเท่าใดก็ได้เพราะเราเป็นเปิดอาหารเรือเกาะนะ แต่ห้องประกาศเนี่ย เรื่องพวกนี้ เราไม่มาหาดอกปู เงินทองว่ามีหลายดอกได้หันพวกขอมาด้วย
ว่างมันก็ได้
แม่นบ่ปู่นี่
แต่ที่เมียนตัว1 พฤศจิกายน79ตัวเดียวนะโยมนะ
เอาไว้ซี่แบบนี้ อยากได้หลายให้ซื้อหลายเพราะว่า
ว่าถือแค่เครื่องหัว
งวดนี้นี่บ่ถือแต่